ถ่ายเก็บไว้ดูก่อนจ้า ก่อนที่จะทุบผนังฝั่งนี้ออก เอ่อ มันเป็น แผ่นอะไรนะ เดี๋ยว เหมือนไม้อัด <laughs> เรียกไม่ถูกอีกแล้ว <laughs> เป็นเหมือนไม้อัด เอามาแปะติดไว้ มันกันฝนได้แหละ แต่โดนมากๆเข้าก็เปื่อยได้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะ รื้อออก รื้อฝั่งนี้ออกหมดเลย แล้วก็ใส่เป็นอิฐช่องลม เปลี่ยนเป็นอิฐช่องลมเพื่อให้ได้แสง เพื่อให้ได้อากาศได้ลม ดูผนัง เน่าหมดละ ร้าว ล่อน ทั้งร้าว ทั้งล่อน เดี๋ยวจะก่อผนังใหม่ ทำเคาน์เตอร์ใหม่ เคาน์เตอร์นี้ก็เอาวอลเปเปอร์มาติดนะเนี่ย ดูความพยายามเหอะ <laughs> อยาก อยากมีครัวสวยๆกับเขาแต่มันไม่มีไง ก็เลยเอาวอลไปสั่งวอลเปเปอร์มาแปะ แปะก็ไม่ได้สวยหรอก ก็แปะมันไปอย่างนั้นนะคือจากเปลี่ยนเปลี่ยนสีจากสีน้ำตาลให้มันมาเป็นสีขาว คือต้องการให้ครัวมันดูสว่าง เพราะของเดิมมันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนู้น อันนู้นไม่ได้แปะ อันนั้นไม่ได้แปะ ตอนนั้นวางของอยู่ก็เลยเออช่างมันเถอะ ของเดิมเป็นสีน้ำตาล แล้วเราเบื่อ เราก็เลยไปซื้อสั่งวอลเปเปอร์เอามาแปะใหม่ ไอ้ที่เห็นสีขาวๆนี่คือวอลเปเปอร์หมดเลย แปะไปตามเรื่องตามราวของเรานี่แหละ <laughs> เป็นคนเบื่อง่าย ก็เลยเออเปลี่ยนเปลี่ยนสีบ้างอะไรบ้างเอาวอลเปเปอร์มาแปะมันแล้วแบบเออถ้าว่าเบื่อหรือว่ามันพังมันขาดก็เดี๋ยวไปสั่งสีใหม่ลายใหม่มาแปะอีกอะไรอย่างเงี้ย ในความคิดของเราเนาะ แต่เดี๋ยวว่าจะทำใหม่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ให้ช่างก่อเคาน์เตอร์ให้ใหม่ เอาแบบง่ายๆนี่แหละ ไม่ได้เลิศหรูอลังการอะไรหรอก เพราะว่างบมีจำกัดมาก <laughs> งบน้อย <laughs> งบน้อย งบน้อย ยังไม่รู้เลยว่าจะจัดทำแบบไหนอะไรแบบไหนนะ คงจะไป ทำเสร็จแล้วก็คงจะไปวางอุดอุดอัดอัดกันไว้เหมือนเดิมแบบของเก่า อันนี้คือรื้อออกมาบ้างแล้วบางส่วน เหลือเครื่องซักผ้ากับเครื่องล้างจานที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ย้าย เพราะว่า ต้องรอรอคนมาช่วยยกเพราะว่ามันหนัก อันนี้ก็ได้แต่รื้อเอาแต่ของเบาๆออกมาก่อน ของหนักๆเดี๋ยวขอแรงผู้ชายให้มาช่วย <laughs> ทำไม่ไหว ยกไม่ไหว อันนี้เดี๋ยวให้ช่างเข้ามาถอด เดี๋ยววันนี้จะถอดละค่ะ วันนี้ช่างเข้าละ เลยอยากถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก ว่าเราอยู่กับผนังเนี้ยมาสิบกว่าปีละ ตั้งแต่ตอนที่มาซื้อบ้านหลังนี้ใหม่ๆ ก็ทำแบบเอาพออยู่ได้ เพราะว่าเราไม่มีงบมาก เราไม่มีเงินก้อน ก็ทำแบบเออพอซุกหัวนอนได้แหละ ว่ากันง่ายๆอ่ะ <laughs> เงินก็น้อย งบก็น้อย ก็เออทำไปตามเรื่องตามราวตามตามกำลังที่จะจะทำไหว เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเรื่อยๆ อยากถ่ายไว้เป็นที่ระลึกแหละ บ้านของเราเนาะ เราก็ภูมิใจแหละ น้ำพักน้ำแรง อดทนฝ่าฟันมาไม่น้อยกว่าจะซื้อบ้านหลังนี้ได้ ถึงมันจะไม่ได้มีราคาค่างวดอะไร แต่ถ้ามันมันซุกหัวนอนสำหรับเราได้นี่ก็คือ มันก็คือสวรรค์ มันก็คือวิมาน มันก็คือคฤหาสน์ของเราแล้วล่ะ <laughs> รื้อแล้วจ้า อันนี้รื้อผนังเก่าออกละ ก่อใส่อิฐช่องลม ทำเป็นกำแพงรั้ว ช่างเขาทำไวมากเลยนะเนี่ย รื้อเมื่อเช้า เสร็จแล้วก็ก่ออิฐเลย อันนี้ผ่านไปครึ่งวัน ก่อช่องลมมาได้ขนาดนี้ละ เดี๋ยวก่อช่องลมเสร็จก็จะมาก่อผนังด้านใน ก็น่าจะได้แสงหน่อยนึง ได้เอ่อลมนิดนึงแหละ ก็ก็คิดว่าหวังว่าน่าจะดีกว่าเก่าหน่อยนึงแหละ <laughs> อย่างน้อยๆก็ได้แสง ถ้าไม่ได้ลมก็คงจะได้แสงอะ แก้ไขไปเนาะ เรามันพื้นที่มันจำกัด ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ